ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกๆท่าน ในวันอาสาฬหบูชา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงกับวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ขอเชิญชวนทุกท่านได้ไปร่วมกันประกอบพิธีเนื่องในวันอาสาฬหบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญของพุทธศาสนิกชน และก็เป็นวันที่พระพุทธองค์ท่านได้แสดงธรรมครั้งแรกแก่ปัญจวัคคีย์ จนท่านเหล่านั้นมีอยู่ท่านเองก็ได้เข้าใจคำสอนของพระพุทธองค์แล้วก็ขอ ถวายตัวเป็นสาวกก็คือเป็นพระภิกษุ ในวันนั้นก็เลยเกิดมีสิ่งที่เราเรียกกันว่าการแสดงปฐมเทศนา และการมีสาวกรูปแรกเป็นภิกษุ พร้อมทั้งมีสิ่งสามประการเกิดขึ้นเราเรียกว่าพระรัตนตรัย ซึ่งประกอบด้วยพระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดา พระธรรมคือคำสั่งสอนของพระศาสดา และพระภิกษุผู้เป็นสาวกรับคำสอนของพระศาสดาแล้วนำไปสู่การประพฤติปฏิบัติ เพราะนั้นนี่คือความสำคัญ แล้วก็ทรงตรัสถึงเรื่องของมัชฌิมาปฏิปทา การเดินทางของชีวิต การดำรงชีวิตในแบบทางสายกลาง ก็คือทำอะไรนั้น ไม่ให้ ตึงเกินไป และไม่ให้หย่อนยานเกินไป คำว่าตึงเกินไปนั้นก็หมายถึงว่าทำสิ่งที่มันไม่มีเหตุไม่มีผล แล้วก็หย่อนยานเกินไปก็หมายถึงว่าทำอะไรก็แต่ขาดซึ่งระเบียบวินัย และความรับผิดชอบชั่วดี เพราะฉะนั้นการเดินทางสายกลางในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือการทำชีวิตของเรานั้น ให้นำไปสู่ความสำเร็จ เพราะเมื่อคนเรามีจิตใจที่มีความเข้มแข็งและก็ประพฤติปฏิบัติตน ท่านเรียกว่าประพฤติถูกต้องและประพฤติสมควรทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีทางใจก็ดีนั้น เราก็สามารถทำชีวิตของเรานั้นไปสู่ความสงบสุขร่มเย็นได้อย่างแน่นอน นั่นก็เรียกเป็นอริยมรรคเส้นทางของการเดินทางไปสู่ความเจริญก้าวหน้า และความที่จิตมีแต่ความสงบร่มเย็น เพราะฉะนั้นในวัน อาสาฬหบูชาหนึ่งสิงหาคมนี้ หลังจากนั้นไปวันที่สองสิงหาคม ก็เป็นวันเข้าพรรษาของพระภิกษุในพุทธศาสนา การเข้าพรรษานั้นญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย การเข้าพรรษาของพระภิกษุสงฆ์นั้นก็เป็นไปตาม ที่มีพระบรมพุทธานุญาต ให้พระภิกษุอยู่ประจำที่ในช่วงฤดูฝนสามเดือน เพราะนั้นปีนี้ก็ตั้งแต่วันที่สองสิงหาคมเป็นต้นไป เป็นวันเข้าพรรษา ก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกท่านว่าได้ไปร่วมกันถวายเทียนเข้าพรรษา ถวายผ้าอาบน้ำฝน แล้วก็ถวายสิ่งที่จะเป็น นำไปสู่การได้มาซึ่งปัจจัยสี่ มีจีวร มีอาหารบิณฑบาต มีเสนาสนะคือกุฏิวิหารที่อยู่อาศัย แล้วก็ยารักษาโรค ก็ตลอดสามเดือนหลังจากนี้ไปเป็นการเข้าพรรษา ก็ฝากญาติโยมทุกท่านทุกคนได้ร่วมกันส่งเสริมและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ด้วยการไหว้พระสวดมนต์สมาทานรักษาศีล แล้วก็ประพฤติตนเป็นไปตามทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทา ช่วยกันดูแลส่งเสริมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาวัดวาอารามทั้งหลายทุกที่ทุกแห่ง ก็ขอเชิญไปร่วมกันให้เป็นสิ่งที่เรียกส่งเสริมสนับสนุนกิจการทางพระพุทธศาสนา ก็ขอฝากทุกท่านทุกคนว่าพระภิกษุเข้าพรรษาแล้วญาติโยมทั้งหลายก็สมาทานตนเข้าพรรษาเพื่อลดละเลิกสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงในช่วงตลอดพรรษานี้ ก็ขอทุกท่านได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หากว่าท่านได้ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์แล้ว ก็ขอเจริญพรและฝากเป็นข้อคิดในช่วงเข้าพรรษากับทุกๆท่านทุกๆคน